ขอโอกาสหมู่คณะพระสงฆ์เพื่อนสัตธรรมิกที่ได้ร่วมภาวนาในการพรรษานี้เป็นดั่งเนื้อนาบุญเนื้อนาทานให้แก่พุทธบริษัททั้งหลายได้มาบำเพ็ญกุศล เช้าวันนี้เป็นวันพิเศษ เป็นวันที่พระพุทธองค์ทรงเปิดทั้งสามโลก พระองค์ได้ไปโปรดพุทธมารดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ แล้วได้เสด็จลงมาตรงกับวันนี้ที่เมืองสังกัสสนคร พระพุทธองค์ได้ใช้พุทธบารมีเปิดทั้งสามโลกให้ญาติทั้งหลายได้มองเห็นกัน ในวันนั้นเกิดความอัศจรรย์ หลายท่านได้กล่าวตั้งจิตปรารถนาพุทธภูมิก็มี เพราะว่าเกิดความอัศจรรย์ในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ทั้งหลาย แต่ส่วนที่เจ้าทั้งหลายผู้ที่มีเครื่องหมายของความดี มีความกตัญญูพระรู้คุณ ระลึกถึงญาติ ทีนี้มีจิตคิดถึงญาติที่มีพระคุณต่อเรา โดยเฉพาะวันนี้เป็นการทำบุญให้ญาติผู้ใหญ่ที่มีคุณกับพระพุทธศาสนาก็ว่าได้ เพราะสถานที่แห่งนี้ คุณตาคุณยายพี่น้องทั้งหลายมีใจบริสุทธิ์ ได้น้อมมาถวายเพื่อเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายล้มหายตายจากไป คิดถึงระลึกถึง จึงมาทำบุญอุทิศให้ พระคุณเจ้าพระอาจารย์ก็มีความยินดียิ่งนัก ที่ได้เห็นลูกๆ แสดงความกตัญญูพระรู้คุณ นั่นคือธรรมของพระศาสดา มิได้เลือนหาย เรายังมาเพียรลงมือกระทำอยู่ ดังนั้นคุณตาผู้เป็นบรรพบุรุษบรรพชนของสถานที่แห่งนี้ ได้จากไปก่อนที่พระอาจารย์จะมาที่นี่ แล้วมาสวดมนต์ภาวนาไหว้พระ ได้ไปเข้าฝันลูกๆ ใช่ไหม บอกว่าอยากจะมาอยู่กับพระอาจารย์ อยากมาอยู่กับลูกกับหลานที่นี่ ก็ได้บอกกล่าวไป นั้นเราจะเห็นที่ด้านหลัง อันนั้นคืออัฐิของบรรพบุรุษบรรพชน เมื่อมาอยู่มาเพียรแล้ว หลายๆ อย่าง การปฏิบัติของลูกหลาน การสวดมนต์ของครูบาอาจารย์ ก็ได้ส่งกุศลผลบุญให้ โดยเฉพาะอาจารย์มีอยู่ 1 พรรษาที่ได้แผ่บุญให้คุณตานี่เต็มๆ เลย คือเห็นคุณของพ่อแม่พี่น้อง พระอาจารย์มาอยู่ที่นี่นะ อยู่ใหม่ๆ มันก็เป็นเรื่องปกติ ยังไม่เข้าใจกัน มีความลำบาก แต่พ่อแม่พี่น้องดูแลพระอาจารย์ดีมาก ได้กำลังใจจากตรงนี้แหละ ยังไงก็แล้วแต่พ่อแม่มีความบริสุทธิ์ที่จะส่งเสริมพระสงฆ์องค์หนึ่งในพุทธศาสนา ให้ได้มีที่อยู่ที่อาศัย ให้ได้ทำกิจวัตรต่างๆ ดังนั้นการที่มาดูแลแบบนี้มันเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน พระอาจารย์ก็มีความตั้งใจในการทำความเพียร แม้ที่สุดทุกอย่างก็เกิดขึ้น แบบพอเพียงดั่งทางสายกลาง ได้มีที่อยู่ที่อาศัย มีที่นั่งสวดมนต์ มีที่นั่งเทศนาธรรมะ ก็ด้วยบุญของพี่น้องผู้เป็นเจ้าของสถานที่ โยมพ่อโยมแม่ พระอาจารย์ขอระลึกถึงคุณ และขอส่งบุญกุศลถึงพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่ล้มหายตายจากไป ท่านเหล่านั้นมีคุณกับเรา มีคุณกับพระอาจารย์ มีคุณกับพระพุทธศาสนา วันนี้ได้ถวายพระพุทธรูป ผ้าไตรจีวร สิ่งเหล่านี้เป็นกุศลในพุทธศาสนา พระพุทธรูปนี่เป็นอานุภาพแห่งทิพย์ เป็นแสงสว่างของดวงจิตของผู้ที่ตายไป หากสว่างอยู่แล้วก็สว่างยิ่งขึ้นด้วยพุทธบารมี ผ้าไตรจีวรเป็นดั่งอาภรณ์ทิพย์ ไม่ใช่ว่าญาติเราจะได้สวมผ้าไตรนะ คำว่าเป็นทิพย์นี่เขาจะสามารถเนรมิตได้ ว่าจะใส่ชุดไหนยังไง ก็เกิดจากการถวายผ้าไตรจีวรหรืออาภรณ์ต่างๆ ให้กับบุคคลทั้งหลาย เป็นทิพย์ไปให้ญาติ ข้าวปลาอาหารที่อยู่บนโต๊ะ เป็นกำลังแห่งทิพย์ให้ญาติของเราทั้งหลาย มีอาการสมส่วน 32 เปล่งปลั่งดั่งทอง มีร่างกายแข็งแรงนะ มีกำลังแห่งทิพย์ มีกายทิพย์ มีอาภรณ์ทิพย์ มีเดช มีตบะเดชะแห่งพุทธะ และยังมีบริวารทุกสิ่งทุกอย่าง อันนี้คือสังฆทานเข้าโรงครัว แม้ญาติๆ จะกลับไป แม่ครัวทั้งหลาย คนวัดก็จะไปจัดสรรไว้ที่ครัว พริกน้ำปลา เกลือหัวหอมต่างๆ ก็ทำกับข้าวมาถวายพระ เราก็ได้บุญทุกวันทุกวัน อันนี้คือทานต่อเนื่อง ดังนั้นเมื่อคิดถึงญาติที่ล้มหายตายจากไป องค์พระศาสดาให้เราทั้งหลายนี่ทำบุญแล้วอุทิศบุญนั้นไปให้ วงเล็บโดยตรงด้วย วันนี้พระคุณเจ้าจึงออกชื่อนามสกุลโดยตรงให้กับญาติของเราทั้งหลาย ดังนั้นก็ขอด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทุกๆ พระองค์ วันนี้เป็นวันเปิดทั้งสามโลก จึงเปิดบุญเปิดบารมีให้กับญาติของเราทั้งหลาย ที่มีจิตอุทิศคิดน้อมไปให้ หรือญาติที่มาร่วมอนุโมทนา คือมีจิตคิดส่งไปตามสายโลหิตของบุคคล ไม่ใช่เฉพาะญาติที่ออกชื่อนะ ทุกท่านที่มามีญาติสายโลหิตของแต่ละบุคคล เราสามารถมาร่วมทำบุญอนุโมทนา และก็ส่งถึงญาติของเราได้ ดังนั้นความเป็นทิพย์เกิดขึ้นวันนี้ แม้เราญาติจะมาเป็นหมื่นเป็นแสน อานุภาพนี้ก็จะปิ้งปิ้งขึ้นเป็นหมื่นเป็นแสนเท่า ไม่มีวันหมด ดังนั้นท่านไม่ต้องกลัวว่าบุญจะหมด เหมือนพระเจ้าพิมพิสารอุทิศให้ญาติทั้งหลายสำเร็จทั้งหมดเลย ดังนั้นพระอาจารย์จึงขออนุโมทนาด้วยบุญกุศลที่บำเพ็ญมา สมาธิปัญญาศีล บุญกุศลที่หมู่คณะพระสงฆ์เพียรปฏิบัติ จงเป็นกุศลใหญ่ให้กับญาติของเราทั้งหลาย และกองบุญกองทานในวันนี้ก็จงเป็นอานุภาพแห่งทิพย์ หากญาติของเรามีความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ หากมีความสุขก็ขอให้สุขยิ่งๆ ขึ้นไปพร้อมกับเราท่านทั้งหลาย ผู้คิดดีกตัญญูผู้รู้คุณ จงมีความดีความสุขเกื้อกูลถึงความเจริญรุ่งเรือง ทั้งทางโลกและทางธรรมทุกประการเทอญ ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง อะยัญจะโข ทักขิณา ทินนา สังฆัมหิ สุปะติฏฐิตา ทีฆะรัตตัง หิตายะสะ ฐานะโส อุปะกัปปะติ โส ญาติธัมโม จะ อะยัง นิทัสสิโต เปตานะปูชา จะ กะตา อุฬารา พะลัญจะ ภิกขูนะมะนุปปะทินนัง ตุมเหหิ ปุญญัง ปะสุตัง อะนัปปะกันติ ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี
ภะวันตุ เต